ไม่บรรยายแล้วไปถ่ายตรงนู้นก่อนแล้ว
เอาอีกรอบนึงครับ ผมเป็นคนตาบอดจริง
ช่วงนี้ครับ
ใครเกาะบอกมา
เด็กๆกำลังสนุกสนานกับการเล่นน้ำวันนี้เป็นวันสงกรานต์
หรือว่าผีเกาะ จับตามีคนประกอบมือเข้า
สมาชิก
ข้าวก่อนนะครับ เพื่อนๆกินข้าวก่อนเที่ยงแล้ว ไม่มีแรง
ดูว่าคนได้จำหน้าได้ไหม
จุ่มมาเร็วกินข้าวก่อนจุ่มมา ไอ้ยะ
จริงเหรอ ยา
ใจร้านใจร้าน
ตอนก็ไม่เรียนนั้น แปดหรอกตอนนี้ ครบ10แล้ว
และน้องชายอยู่บ้านไม่ค่อยติดเราไปนะ ตรงนี้อ่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะเอาตอบพร้อมกัน เสียงดังหน่อยเลยเนาะ
ตอนนี้กำลังกินไม่สนใจอะไรแล้วครับ
เล่นมา2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ใช่ไหมจริงเล่นน้ำแล้วได้เล่นสงกรานต์หรือยัง
ยังค่ะไปดูเฉยๆโดนน้ำอะไรนะน้ำเทศบาล
เล่นน้ำนี้ดีกว่า
เทศบาล
สวัสดีครับพี่เดียวครับสนุกไหมครับ
จำไม่ได้นะ
สนุกไหมครับ อยากมาอีกไหมครับ สนุกไหมครับ ครับ อวยพรให้ ลูกๆหน่อย
ไรกล้องไรลาววันนี้
กล้องที่อัดเสียง
ทำไรมั่ง นี่ มันเข้าไปเร็วนะ
เข้าแล้ว
เอ้า เข้าขั้น เสียงก็ได้
เห็นหน้า
อ๋อ
เห็นหน้า
อ๋อ อ๋อ
พูดถึงใครบ้าง
เปรกจริง ได้แล้วไม่มีอะไรแล้วพอคนแก่
คนแก่ๆต้องให้พรก่อน
ยึดอยู่กะทิเลย
ต้องให้พรคนหนุ่มสาวก่อน แล้วให้พรก่อน
ฮะ
ให้พรก่อน ให้พรทุกคน
ทุกคนเลย
ทุกคนทั้งหมดเลย
ไป
เนี่ยพูดเลย
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
ทำไมทุกคนอ่ะ
คุณครูพูดใส่กล้อง
ทำไมทุกคนให้กูทำอะไร
พูดให้พรนี่
พูดอะไร
อวยพรอวยพร
อ๋ออวยพร
อวยพรอวยพร
มืดไหมอ่ะ
แม่
มืดนิดนึง
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทย
เบาเสียงทีวีหน่อย
ขอให้5/4ทุก คนได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศเงินทอง ไงที่ยังไม่มีคู่ครองก็ให้มีคู่ครอง ที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ให้อยู่กันอย่างมีความสุข อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ได้แล้วเลยตัวเด้อ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอาจารย์ทศนะคะ
ไปดูกล้องไปเด็กๆ เต็มที่เด็กๆนะกินเต็มที่เลย ตัวเล็ก แขวนคอหรือยังแขวนคอหรือยังเด็กๆน้องยังไม่แขวนคอเลย แขวนคอแขวนคอแขวนคอ ไอ้ยายแขวนคอก็อยากรู้จักชื่อแขวนคอหน่อยแขวนคอ แขวนเลยแขวนเลยไม่รู้จักชื่อ
ยิ้มยิ้มยิ้มส่งเสียงหน่อย
ดูกล้องดูกล้อง นี่จะพารวมจะพารวมนี่ช่วยกันช่วยกันน้องสามคน ไม่ได้เจอกัน
25 ปี
สวยขึ้นเป็นกองเลย
สวยขึ้นมากมาย
น้ำได้น้อยน้ำสไป สไปเหรอ จะหลอกเขาที่ว่าเป็นน้ำเปล่า
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นมองกล้อง
ความซ่าไม่เหมือนกัน
หน้านี้ไม่ค่อยซ่าไหม
เดี๋ยวกินได้อิ่มก่อนแล้วก็เริ่มพิธี
สไปซ่ามากกว่าสไปเราจะชอบซ่า
โอ้งั้นเพื่อนผสมเลยดีกว่า
ว่าเป็นการเริ่มต้นนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลและก็ถือเป็นการเปิดงานในวันนี้ด้วยนะคะเราก็จะขอเรียนเชิญอาจารย์น้อมนะคะ เพื่อร่วมพิธีรดน้ำดำหัวอาจารย์น้อมนะคะ ค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์น้อมขึ้นแท่นเลยค่ะขึ้นเวทีค่ะ
ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะทุกคนที่อยู่ในงานนี้นะคะ เป็นสิริมงคลของเราในวันนี้นะคะ
อุ้ยเอาไหมเอาไหม
เอาไหม
ไม่ได้รับอันนี้นะ เอาไหมอันนี้เราจะเกี่ยวว่า
ค่ะทยอยมาได้เลยนะคะ เด็กๆด้วยนะคะเด็กๆ
ก็มาถ่าย เอาลูกไปโม้พ่อ
ไม่ใช่เสนอนะเดี๋ยวหน้าออกตาม
เรียนครอบครัวนะคะครอบครัวของ อาจารย์น้องก็คืออาจารย์ประจำชั้นนะคะอาจารย์ประจำชั้นมศ.4 มศ.5 เลยนะคะ ของมหารุ่นนี้นะคะรุ่นมศ.5 รองสุดท้ายนะคะ
ต่อมาเป็นบางแยง ตอนนี้เป็นผมแล้วค่ะ อันนี้ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้สวยไหมคะสวยไหมสวยมีร้านแหละมีร้านแหละมีร้านแหละ
มาพร้อมกันน่ะ
นี่ลูกเขยนี่ลูกเขย
นี่ลูกเขยมาพร้อมกันมานี่มาพร้อม
ใช่ใช่ก็ไปเลยแม่มาไกลไกลไกลไม่ได้ต้องรอกันรอกัน
เป็นครูมาพร้อมกันแล้ว
เรามาคู่กันคู่ตรงนี้เลย
ไอ้นี่ได้แล้วก็มาข้างล่างมาข้างล่าง
ภาพที่ประทับใจมากเลยนะคะ ความรู้สึกที่ดีนะคะ
จับมือด้วยกันเลย
เดี๋ยวตื้นตันแทนค่ะในฐานะสะใภ้นะคะ เด็กๆค่ะเชิญค่ะลูก เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะเชิญ
ไปเอากิสดามา ได้อย่างไร แม่ไปไหนลูกแม่ไปไหนคะ มีน้องเดียวน้องเดียว เดี๋ยวฉันไหนบอกเลย
น้องเดียวอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นไหน ป.5 แล้ว
อันนี้ ป.5
น้องเกมน้องเกมนี่ลูก
เกม
หลายๆคนเลยหลายๆคนเลย ให้คุณยาย
เดี๋ยวให้เด็กก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อันนี้น้องเบส
น้องเบสหลาน
นาคุยนาคุย
นี่พี่น้องค่ะเป็น อันนี้เป็นโชเฟอร์ครับ มาเป็นพันกิโล แล้วนี่พยายามมาแล้วค่ะ นี่คนกลางค่ะ นี่ของไทยรัฐแน่
เรียบร้อย
ก็เลยไม่ทัน
เก่าแก่
พอแรงๆเนี่ย
เห็นแล้วอิจฉามากๆ
มายืนอยู่ด้วยมายืนอยู่ด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเมื่อไหร่ใช่ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่โทรหาไม่มีเบอร์ไหม
ถ่ายรูป มา ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอเชิญร่วมถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์น้องเลยนะคะ
ค่ะ เฮ้ มดมาเร็วๆเขากำลังหลับตาครูอยู่ นี่มาถ่ายไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ เล่นเด็กเล่นอีก พร้อมนะคะ 3 4
เร็วเด็กเด็กได้หมดก่อนเด็ก เอายังมนคนเดียวแล้วมนเอาเลยเข้าไปเลย
ไม่งั้นตามมาทางนี้เลย ต้องแอนด้วย ต้องแอน มีนามากัน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหลานๆเข้ามาเลยหลานๆตรงนี้มาเลยลูกมาเลยทุกคนเลยเด็กทุกคนแล้วเข้ามา มาทุกคนเลยทุกคนเลย มาเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเด็กๆมาตรงนี้เก่งมากนั่งเลยลูกนั่งนั่งนั่ง นั่งกันตามสบายสบายโอเค ตรงนี้เลย เฮ้สะพายยังข้ามมาเร็ว ข้ามมาเร็วเดี๋ยวเข้ามาไม่ยอมไม่ยอม พาน้องไปให้เลย เคยค่ะเคยด้วยนะคุณพี่ชัยขึ้นมาเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามมา พี่ชัยไปด้วยไม่ยอม เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้
นับนะคะ1 2 3อีกรูปไหมคะ1 2 3เอาแบบเพลงอะคะเอาเพลงก็ได้ ได้
เอาแบบ 1 2 3 เฮเลยนะคะ
เอา1 2 3เพลงนะคะ1 2 3
ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญในชีวิตครอบครัว แต่การให้พรนี้เป็นประเพณีหรือเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นในฐานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์โดยความสัจจริงแล้วการประพฤติปฏิบัติของเราเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีแล้วแต่ถ้าเราทำดีชีวิตของเราก็จะมีความเป็นสิริมงคล ทำมาหากินเจริญก้าวหน้ามีความร่ำรวยมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นเนื่องในโอกาสวันนี้ ครูขอฝากลูกศิษย์ทุกๆคนว่า ขอให้ยึดถือธรรมะเป็นที่ตั้งเพราะว่าถึงแม้เราจะเห็นแก่เงินจะได้มาเบี้ยวเบี้ยวแพงแพงถึงแม้มีเงินเป็นเท่าไหร่กี่ล้านกี่ล้านก็ไม่รู้สึกจะมีความสุขเท่าไหร่นะ จากการที่ครูว่างเว้น จากการ ทำงานในหน้าที่เคยกลับไปอยู่บ้านแล้วว่างครูก็สังเกตชีวิตของ เครือญาติของครูเองไปดูคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวจะว่าเที่ยวไปใส่สอดรู้สอดเห็นชาวบ้านเพราะฉะนั้นในชีวิตครอบครัวพี่น้องญาติพี่น้องของ พ่อครูเอง คนผู้ใดที่ ยึดถือธรรมะ มีความซื่อสัตย์สุจริตจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองลูกๆมีความก้าวหน้าในชีวิตไม่มีอุปสรรคปัญหา แต่ละคนผู้ใดที่เบี้ยวเบี้ยวแข็งแข็ง คนผู้นั้นถึงแม้จะ มีเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ไม่เหลือผลสุดท้ายเมื่อช่วงแก่เฒ่าชราภาพก็จะอยู่แบบอดอดอยากอยากเพราะฉะนั้นก็ใคร่ขอฝากนักเรียน ของครูที่เริ่มต้นชีวิตยังไม่ถึงครึ่งทางก็ขอให้ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรมแล้วชีวิตจะได้มีความสุขความสบาย เพราะฉะนั้น ในสุดท้ายนี้ครูก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ตามที่เรามีความเชื่อมีความศรัทธากันมาขอได้คุ้มครองให้ทุกคนมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ปราศจากหมู่มารอันตรายทั้งหลายหากมีศัตรูหากมี สิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายก็ขอให้สิ่งนั้นมีอันเป็นไป เราจะได้มีความสุขความสบาย เอาละค่ะขอบคุณมาก
เอาเข้าหัวพี่มุ้ยก่อนเพื่อนเลยนะคะ
มา เก็บมามีของดีนะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มีความ
เอาเด็กๆมาเร็ว มารับพร
ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้เรียนเก่งๆนะ จะได้เป็นสิ่งของมีเงินมีทอง ขอให้แม่เรียนเก่งๆนะ ขอให้เรียนเก่งๆมีสุขภาพดี เรียนเก่งๆมีสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายดี ขอให้เรียนเก่งๆมีสุขภาพจิตสุขภาพดี
มาเร็วกิตดา มาเลยยัง
ขอให้เรียนเก่งๆมีความสุขความเจริญมีสุขภาพจิตสุขภาพกายดีนะคะ
เอาพอเลยตอน ไปตอนนั่งเดือนยกมือไหว้ลูกคอลูกแหลก เย้เลยอาจารย์